โอ้ เขาไปเล่นบุญกะมาเปิดเพลงอยู่นี่เนาะบัด คักกะดีเขาเฮ็ด โอ้ สบายดีเด้อ เบิดสุผู้สุคน บ่ได้ไปเล่นบุญนำเขาบ่ เจ้านะ คนขายบ่หลายเนาะมื้อนี้เนาะ เขาไปอันดินบุญดินศีลกันเบิดเลย
ซื้อมาปลูกไว้รับแต่ของกัน
ดับเลย เอาเมื่อปลูกตอนนั้นบ่ได้ติดบ่ซะ
มันแหลกแห้ง
เออ ตอนนี้ฝนตกแล้วติดแล้ว ต้นไม้บักใหญ่ยังตายเนาะ
แม่น แดดแฮงโพด
แม่น โอ้ อีนายป้าบุญ ว่ารถแวบๆ แม่นรถป้าบุญบ่อยู่ บ่มีบ่เห็ดมื้อนี้ เห็ดปวก เท่าไรอันนี้นะ อ๋อ โลละ 50 กล่องละ 50 นี่เห็ดหวายเนาะ
ลงราคาเลยได้ 180,000
ลงราคาแล้วติเฮ้ย
มาซื้อไปมาเต้นได้ไหม
เห็ดเผาะหนังบ่
จักครึ่ง อ่อนๆ งามๆ งามอ่อนๆ เลย
เห็ดเผาะเฮ้ย
แม่น
เผาะหนังบ่ หนังล้วนเลยเฮ้ย
พอดีแกงเลยเดี๋ยว โลหนึ่งนะ โลหนึ่งหรือสอง
โลเดียวค่ะ โอ๊ย เอาดอกใหญ่ๆ นี่ให้กันนะ เอาดอกน้อยๆ
บ่ เดี๋ยวมันดอกใหญ่กว่ามันแข็ง
ดอกน้อยได้หย่ำกรอบๆ แล้วเด้อเฮ้ย
ว่าในขาย 250,000 โลหนึ่งจ้า
<laughs>
นั่งน้ำแข็งค่ะ
แทนน้ำแข็งสิ นักน้ำแข็ง นักน้ำแข็ง
แข็งค่ะ บ่อ้าว แถมเด้อนี่เด้อ
จ้ะ
กิโลนี่แหละ 180,000 แม่ซื้อโลด ขายถูกๆ มื้อนี้
น่ะ ดอกกระเจียวแล้วก็มี
ดอกกระเจียวก็มีนะ บอกมาเรียบร้อยแล้ว เราค่ะก็สามารถสิเอาอย่างอีก เอานี่ซาวเนาะ
เบิดหันบ่ซาวนะ
บ่มีซาว
นี่
บ่เห็นกันเลย อ่อนแม่
ฮะ
อ้าว มันอ่อน
เห็นว่าเบิดหันซาว
เอ้า ใหญ่เพราะว่ามันแก่เพราะว่า
เนาะ ยายจอย
ใหญ่แล้วมันก็แข็งไปเนาะ อ้าว ก็ไกลหลาย
30 มาขาย
ขายวันแหละ ครึ่งโลแล้วก็ขายแหละ
จ้า
ไปทางนี้
ว่าอัน
เอา
เอาลองมา
เอาครึ่งโล
เออ เอา
90 เออ
เอาแล้วเอาเอาหา
เพาะหนัง แม่ค้าไปอันเล่นบุญบ้านแล้วมื้อนี้ บ่มี บ่มีหลาย ผักกาดซ้อม
5,000 บ่
<laughs> ผักแมวได้เนาะเฮ้ย อีได้เนี่ยผักกันนี่ เป็นหนึ่ง กันนี่แหละ อันนี้บ่เพิ่นห้องผักหวานป่านะเฮ้ย ผักหวานบ้าน <laughs> โอเคกิน คือใบชมเขียวอ่อนเนาะ <laughs>
ซื้อในก็ผักบุ้งมาช่องกับ5,000
ซื้อมาก็เน่าซื้อตู้เอ้ยไปอยากว่า ผักบงน้ำ จักสิกินหยัง ยังบ่ฮู้ เลาะไปเรื่อยๆ เบิ่งเฮ็ด
ไปซื้อเฮ็ดปวก
บักพริก พริกดิบมันไปจอย กล่องละ 50 อันนี้ยัง อันนั้นก็เฮ็ด อันนั้นก็เฮ็ด อันนั้นจุ่มๆ ปะจอย ปะจอยบ่
อันนั้นไม่แมงดานะ สาม
ปลาจุ่มๆ นะ
สามโต 25
สามกล่อง 25 แล้ว หน่อไม้ก็เริ่มหลายแล้วเนาะ ชาวหน้าชาวหลัง
บ่มีหมากดิบ ตีขึ้นมาแบบกู
<laughs> เราอยากขายอ่ะ หน่อไม้ก็มีหลายเดี๋ยวนี้ เนี่ย ห่อ 5,000 หนึ่งวันนี้ <laughs> อยากอยู่ได้ฮะ ซื้อยามใดกินบ่เบิดนี่ กับมันค่ำแล้วมื้อนี้เนาะ เออ ไปเบิดนี่ ทุกซอกทุกซอย แม่ค้าอันลงหน่อยได้มื้อนี้ ฮะ นี่ได้ผักกันนี่ กำเท่าใดนี่ กำ 10,000 ได้ เอาอีกบ่
บ่ได้ ซื้อได้
10,000 ช่วยด้วยเพิ่นว่าเท่าไรเจ้าขาย
170,000ก็ได้
170,000 ฮะ
สดๆใหม่ๆ
สดๆใหม่ๆหาเลือกดอก คักๆงามๆ
ไปตู้หอมมันใส่อยู่ว่ะ
ช่วยด้วยนะโอ้ยพระอีตู้ก็แวะเอาบัว
มีแต่แถมแถวนี้
ว่าปานพระอีตู้
บ่ตู้แล้วหอมได้
อันนี้ติดใจ
เออ
ไปตู้แล้วน่ะบ่ได้ต้องไปตัวเมื่อกันซื้ออันเห็นแล้วแถม
ว่า ดอกใหญ่นี่เฮ้ย
อันเด็กมือซื้อเห็นน่ะก็แซ่บแม่นบ่
ไปตู้อะไร
ชื่อเห็ดน้ำเล่าเดี๋ยวบ่
โลหนึ่งล่ะ
โลนึงเนาะ
ให้เบิดเลยเด้อนี่เด้อ
โดย มีสมบ่เฮ้ยบ่มีสมให้เจ้า
ส้มมันเอ้ยบ่มีล่ะส้มมัน มีแต่นางตู้
มาแบ่งเอาน้ำกันก็ได้
เออแบ่งเอาน้ำเพิ่นแต่กับผู้นี้ก็แบ่งนางตู้ให้ผู้นี้
มีอยู่นางตูนะ
หน้าเด้อ
พอได้กินอยู่
โดยบ่เป็นหยังล่ะบ่เป็นหยัง170,000
นางตูนางตีก็ได้ ซื้อไหม ยังนะเส้นข้าวเปียกบ่เท่าไหร่ ฮะ
แบ่งก็แบ่ง
เท่าไหร่
ต้องหาพัน เดี๋ยวมาต้มคู่กันลองเบิ่ง
เดี๋ยวนี้ห่อโลนึงเท่าไหร่เฮ้ยเดี๋ยวนี้ ตัวคือบอก เวลาต้มแล้วก็ตัดสั้นๆนะป้าจอย
มันอ่อนแล้ว
ตัดสั้นๆ ดอกกระเจียวน่ะของกันก็ซื้อ 15,000 ตัวซื้อน้ำเสียวตัว 20,000 เนาะ เสียวตัว เฮ็ดเพาะเขาก็ให้ตัว 180,000 บ่ ของการ 170,000 ของกัน เมื่อแบ่งให้เท่าแม่ห้อมหา
พักนี่ก็จะเมื่อปลูก
บ่ ต้องตัดใบมันออกได้อ้าวมันดับเบิดบ่ผักบัวเจ้าน่ะ บ่
ไปซื้อน้ำยานางมาแกงเจ็บคอเนาะ
ก็คักแล้ว
ซื้อกันเด้อ
สองถุง 5,000 เนาะเอามาปั่นกันคนละถุงไป
ได้บ่ตกพักได้บ่
ได้อยู่หรอก เบิ่งแม่พ่อแม่พี่น้องให้ว่ารถพุ่มพวงแล้วฝากซื้อนี่ให้นะ ก็หรือว่าสิเข้าไปอีกวะ อยากเบิ่งกุ้งเต้นนะนั่นพร้อมน้องเทื่อ นี่อยู่กุ้งได้ อันพออีแม่เพิ่นอยากนะ อึ่งก็ได้กินเลยเด้ยังเหลือแต่ ซื้อกุ้งแล้วซื้อผักมาให้อีกนะ คืออยากกินอยู่ต่ำก็แต่ว่ามัน จังใดมันค่ำแหละคือแบบ มันค่ำแล้วบ่อยากกินของนักๆนะ เพราะมื้อนี้เขาม่วนขนาดเปิดเพลงบุ่นๆ
เนาะ
ว้าย เป็นไพ่นั่งอยู่ในโห
บ่นั่งเล็ดมัดบ่
ไหวบ่
แจ็ค
เรียนอะไร โอ้ย มาแต่ตลาดจะสบายดีอีกรอบพ่อแม่พี่น้องเลย เบิ่งคอ จะอีสังเป็นอีสัง
พุ่มพวงดวงจันทร์ อ่อนๆเลยอ้วนอ่ะ
เสียงขับเปียก
แบ่งเอานะ ทำตัวมีน้ำซุปมาลวก
แห้งซังไว้อยู่เพื่อนแล้ว
มาต้มให้วาสนาแล้วมึง
ยามใดก็กินไป พูดย่างไปพูด
ไปเอาไปต้ม
คือบ่เห็นไผออกมาจักคนนั่งขมุกหมกอยู่เฮาก็เอาไปอีตูแล้วเฮาก็เมื่อ <laughs>
ว้าเราติดแอร์
เออ
โอ้บ่
สามโต เดี๋ยวพ่อเพิ่นจังนั่งอยู่ห้องนั่นเพิ่นเปิดแอร์นี่เอง
เปิดยังไงนะ แม่
แอร์โต
แจกกันเต้น
แอร์โตไงดิ เปิดจักโตนี่
บัดห้องนอนเราจะจักหน่อยอะ
แม่น
ตัวใหญ่สี่ตัวเท่าไหร่เด้เนาะ
แพงอยู่เด้
อ๋อไผ่จู
เอา
จูเอ้ยขอแล้วไผ่จูดิ
นะเฮ้ยมายัง
เอาเฮ้ยเอาท่านจะลูกว่าเฮ้ย
แม่น
โดยใส่แกงเห็ดเพาะได้ตู้
พุทธผักอีตูแล้วเป็นปลาอยู่
ไปเอานั่นก่อนไป
เอายัง
พอดีนะ
เอาสมพอดีเมื่อปลูกว่าเรือเอามา
อาจจะเอามาปลูกแล้ว
ไป หาผักกะเพราหังกระทะเฮาเด็ดนะมันสิงามเลย
แล้วก็คือได้ยินเสียงตู้
ผู้ นั่งเหี่ยวอยู่แจนะ
ไม่คือว่าไฟไหม้ว่าขนาดนี้
แมน ซื้อบ้าน ผู้ ผักแพรวผักเพลเอาเมื่อ กินกับยัง
ไม่ลกเอาบ่อนไหนก็ได้บ่แล้วบ่ให้บ่
เอารถเอาหมองใดก็ได้ เราบอกให้ อยู่หน้าบ้านก็อึดอยากซะ
เป็นป้าอยู่เนาะ ก็พอดีก็เอาแล้วชูเด้อ
เอาแล้วนะล่ะสิเนี่ยไปจอยดอกนอคานะถ้าจอยได้ ตัวอ่อนมัน
เออคือกบใหญ่ได้เลย แถมเป็นปลูกติดไว้ดิ
ดึงแล้วดากออกเลย
ไม่อันนี้ที่เนี่ย
<laughs> ทักแค่ที มาสิแกงเห็ดเพาะ
โอ้กบใหญ่ดีรออ้วนเอ้ย
ตัวก็เอาก๊กน้อย
เป็นกบได้นี่นะมึงนี่
ตัวก็เอาก๊กน้อยดิ ก๊กน้อยก็มีอยู่
โอ้ยมันเฟรมออกเนาะ
ในผักขะมันก็ใหญ่เลย ดึงเอาต้นน้อยพุ่นอะพุ่นอะทั้งนั้น
มันเป็นพุ่มเลยใช่ไหม นะ พุ่มเดียวเลยนะเงาเดียวนะ ดึงได้
มันงามเนาะ ทั้งพุ่นเลยค่ะ
นี่
เออแล้วไปจ้อยทั้งนั้น เข้ามากับบริณะเวลาที่ ล็อกปุดปิดปุดปิดรถจ้ะพวกแน่ผักขะมันก็คักจ้ะ
เอามาปลูก
ຫັ້นน่ะ อยู่ก็มีจ้ะ
พุ่น
ฮะ บ่ได้ปลูกเด้นี่ ในมันเด้ ตะกี้มันมีบ่กี่ต้นเด้ แล้วก็ในมันขึ้นเด้ เราบ่ได้ปลูก
ปลูกกันตาย
เด็ดเอาก่อน
เด็ดเอาแม่มาให้ตุ ตุวันน้อย
เดี๋ยวสิว่าอัน คันเอาส้มผักติ้วด้วย เอาถือให้แม่แป๊บนึง
ไหว มือสั่น ป้าหวยไข่แล้วงามแท้ ปลูกปะคะแล้วกะ เบิดบ่เฮ้ย หมากม่วงนะ
เบิดแล้ว เดี๋ยวเราจั่งบ่จั่นไปหาส้มเดียว ถ้าแนวเด็ดอันลวกจ้ำแจ่วได้ ยันเอาแม่จ้ำแจ่วได้
ปีกายนี่ก็ได้กกหนึ่งของกันนะ
ยังอยู่บ่สมัย
บ่แล้ว เดี๋ยวนี้สิเอาเมือปลูก ว่าสิเอาหลายมื้อ สิเอาเมือหลายเทื่ออยู่เด้ ถ้าฝนตก
เอาอีกบ่
หลายกกอยู่เด้ กกใหญ่แล้วติเฮ้ย ปิดอันนั่นเนาะ <laughs> เอาไปขาย
เจ้าดึงบ่
ค่อยดึงมันหัก เอาไหม
งามจ้ะ โอ้ย โทรบ่ติด
โทรหาแม่ตู้บ่ มันบ่ติดซ้ำติ บ่ได้กินเกียงให้เทาะแล้วมันติ
กกนี่เฉย กกงาบ่
เออ กกงา
กกงาเนาะ
กกเล่นอยู่กกงา
ว่า น่ะ น้องคาไปจอยตัวมันอ่อนน่ะ
เออ น่ะ โดน
ไปชั่นขี้ดินว่าบ่ดว่าน่ะ ฮะ แล้วยอดอ่อนน่ะ
อ๋อ ที่ขาย เป็นเห็ดเขาขายได้เลย เห็ด
ข้าวแกง มึงเนี่ย พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย จะแม่นเป็นป่าอยู่งามเลย
หอมจ้ะ หอมหอมนะ
หนึ่งเนาะ เอาบ่ดิ เอากินเลย มึงเนี่ยเป็นป่าอยู่ โพดโพ
มันเป็นหนองไง มันเติมนะ
เติงออกแล้วจ้ะ บักอึก็เป็นนั่นแหละ ໝາກມ່ວງດິບເຂົາກິນເບິດແລ້ວບໍ່ເນາະ?
ພริกขี้หนูเว้ย ยังไม่ใช่เหี่ยวเลย
มันแดดตอนนั้นเด้ มันเหี่ยวเด้
แด้อ้วนผักติ้ว
อุ้ยน่ะ ไปเอาอยู่ทางก็มี
เนาะ มันจำไปทำไมเด้
เบิ่งในผักเสริมจ้ะ ผักเสริมคนนะ ผักเสริมคน ผักเสริม ตำกุ้งเขาใส่บ่ อันก้อยกุ้งใส่บ่ ผักแพว
ตู้น้อยบ้านเฮาบ่เฮ้ย
ตัวนั้นจ้ะ ไปเด็ดเอาตัวนั้น หมอยมันเป็นดอก มันเป็นดอกแล้วมันเฒ่า เด็ดเอาหลายๆ แล้ว เผื่อกันพร้อม เผื่อไปตู้พร้อม
แม่กันบ่ได้มีตู้กินได้เดี๋ยว เคยลุก
ลกเอาแล้วนะ ลกเอาแล้ว
แม่เวียนหน่อยมันได้จ้ะ
ถ้าบ่ได้อึดได้ไผตู้เลยน่ะ อันนี้ก็ขึ้น เอาโลดตัวนั้นก็
อุ้ย
เอา มันขึ้นเนาะ
ทำน้องหายหายตัวเด้อ
เออ หายโลด
ตัวเมื่อกี้นำกันนะ
หายแล้ว หายแล้ว
พอแล้ว
เราสิหายซำใด
หายหายอย่าอ้วนเด้อ มันตู้เอ้ย
เด็ดเอาอันยอดมัน นี่บ่ให้มันเป็นดอกนี่ ถ้ามันเป็นดอกแล้วมันสิเฒ่า
งามดีดอก
ถ้ามันบ่เป็นดอกแล้วมันสิได้กินเหิงผักนี่
เมื่อนี่กันกระปลูกก็แล้วของกัน
ปลูกแล้วมันจังเซินปลูก
แรงอยู่ แรง
ถ้าเฮาปล่อยไว้ให้มันเป็นดอกแล้วมันสิเฒ่า มันเฒ่าแล้วมันก็สิตายบัดนี้
อยู่ได้ตลาด
มันเฒ่าแล้วมันสิตาย เอาเมือไว้ใส่ถุงไว้ ถ้าก็ไปเอาถุงเรา เอาของเราเลย อยากได้ถุงเราอยู่
บ่เอาเลย <laughs> นกของเราอีกต่างหาก ปีกายนี่ก็เอาของเราเลยกัน หางบ่ติด ปีนี้สิติดอยู่ปี ฝนตกดี
ท่านบ่แดดนะ ติดอยู่แล้ว ปะ
หอมเด้
แม่เพิ่นเอานะ
แม่ หาย หาย หายแม่อ้วนเด้อ
หายจังเด้ เราสิหายจังแต่ละหัวแหละ มีตู้เราสิหายเป็น <laughs> เราบ่หายดอก ตู้นะมีแต่ละหัวแหละ <laughs> สไตล์ของเรา เราบ่หายดอก เราหัวอย่างเดียว
มันชอบบ่เว้ย
ลูกสาวข่อยนอน สับปะแงงอยู่ลูกสาวข่อย โอ้ รถพุ่มพวงข่อยนี่ก็ได้ รถพุ่มพวงดวงจันทร์ไป
คือสิเขาบ่
บ่เข้าแล้ว หมู่ยังบ่อยากมาหาเฮา เฮาสิเข้าไปเพีย
<laughs> ลักของเขา ไงเขาออกมาหา
<laughs> ตุ๊ เพิ่นว่าเพิ่นย้านเจ้าฮ้าย เพิ่นว่าเอากกสมพอดี <laughs> หาบเอาโลดแล้วว่ะ
ก็พอดีแล้วก็ไปจูก็เอาได้ตุ๊
ไปตู้กะ อัน ถ้าเราฮ้าย ฮ้ายโตได้ เพิ่นว่า เออ น่าว่ะ ไปตู้บ่ไกลว่ะ
ปีนี้บ่มีของเฮาปีนี้ ไปพา
ไปพาเอา เมือก่อนบัดนี้
ไปตู้แล้วก็เอาช่องกก
โตเมือปลูกเลยจะกินน้ำดอก
เออ บ่ยาก
โอเค พ่อแม่พี่น้อง ปัดนี้สาวทองก็สิได้จบคลิปก่อนบัดนี้เนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่า ซื้อกุ้งเมือให้เฒ่าแม่ อันนี้ก็ซื้อของใช้ของซอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำยาซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่ม บ่ได้ตู้ บ่เห็น ผัก อันนี้ก็ผักกินกับกิน
ป้าตาบ่
ใบ อันนี้ของป้าจอยเพิ่นโล 80 เพิ่นซื้อแพงเด้ 180,000 บ่แม่นโล 80 ไปแล้วเนาะ สบายดีเด้อ เบิดสุผู้สุคนเลย